สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคน FC เก่า FC ใหม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็หากินตามเคย ลงท่งลงท่าอีกคือเก่าครับ ลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิหมานส่ำใด เดี๋ยวพอป่นพอแกงพออ่อมบ่ เอา มื้อนี้ก็ประเดิมแต้มแรก เดี๋ยวกบไงคือเก่าละครับ
อาจหมานล่ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นปากง่ายแตก นี่ตัวนี้กันพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ นี่สิบ่อยู่บ่
เห็นแล้ว
บ่
เหี่ยวแตกแล้ว
โอ้ย เหี่ยวแตกคัก
ใส่ละอ่อนเหมือนเดิม เหี่ยวเต็มไงอยู่ละ
นี่
แต้มแรกแห่งมัน
แรกหมานละจ้ะ
ไงคือเก่าแล้วครับ
อุ้ย เหี่ยวครึ่งถุง ประเดิมด้วยกบไงก็มันหมานละพี่น้อง เขียดตัวหนึ่งกบตัวหนึ่งเนาะ เขียดสองตัว
เขียดสองแล้ว เดี๋ยวเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมา มันหมาน มาเลย มาเลย หมานคือกันแล้ว แต้มที่สอง คนละแต้มแล้วครับ มา มา ตามมาด้วยกบไงครับ ดุดอยู่เฟืองบักอย่างหนาเลยนี่ มันห้อยแท็กรถเกี่ยว เปิดขึ้นก็เป็นฮูจังสี่เลย เฟืองเพิ่นหนา อุ้ย ตัวงาม
ตัวงาม ตัวเหลืองซะ
อุ้ย เพิ่นแทกเอาขี้หินจนเหลื่อมโม่งๆ เบิ่งดิน นะ ไปสูน นั่น นั่น ไปสูนโต
ระวัง เพิ่น ระวัง เอา เอา
เอา เอา สูนโตเพิ่นเนาะ สูนแฮง อุ้ย ตัวที่สองใส่งามขึ้นมาแล้วครับ เหลืองเออเฮอเลย ท้องก็ลาย คอก็ลาย คางลาย เบิ่งเพิ่นเบียดเอาก้อนขี้หินจนเหลื่อมโม่งๆ ครับ เหี่ยวเต็มไง ใสจริงดิ่ง มาแล้วแต้มที่สอง งานแรกกับหมานแล้วครับ สองละ
โอ้ ฮ้อนแดดเนาะ
แดดฮ้อนบ่มีลม ลมก็ว่าหนาว เย็น ฮ้อนก็ว่าแดด
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืกใจมนุษย์ดอก
ทันบ่ ขึ้นฝั่งทางไหม เขียดแมวใหญ่เลยครับ เอฟอีกแล้ว แม่ตรง
ๆ นำว่าซั่น แม่บักใหญ่เลยจ้ะ
ตัวนี้กูเบงครับ แม่บักใหญ่คือเก่าเลย แม่นี่บักใหญ่เลยครับ แม่บ่ทันเหี่ยวคือกบเลย เอ้ย แม่บักเอฟ แม่ตรงๆ อีกแล้ว ตัวนึงครับ
โอ้ บ่น้อนี่เนาะ
น้ำเขียว
เขียวมาทางพี้ โอ้ คันบ่เห็นนะ ดุดดีคักเลยแหละ กระโดดมับโลด ไปนำเฟืองบ่ อุ้ย มันเร็วค่ะ
แต้มที่สามตามมาแล้วครับ
มาหมานี่ ว่าแต่ขวยกะปูเนาะ มันขึ้นขวยออกมาจังซี่ เปิดฝาออก ว่าแต่ขวยกะปูดุดใหม่เด้
กบใหม่ กบใหม่ กระดูกกำลังอ่อน ไส้กำลังป่น แต้มที่สามมาแล้วครับ
ลายทำทาย
แดดคักเลยมื้อนี้ แดดดีคือเก่าพี่น้อง บ่มีลมเลย อึ้งตึง
นับมือก็สิแดด
ฮะ ได้ป่นใหญ่ได้แกงแล้ว
หมานๆ ล่ะพี่น้อง
เขียดโม่ก็พอป่นล่ะ
ลุ้นต่อ
กบมาสามแต้มแล้วครับ
เดี๋ยวน้องฮ้อนแฮงกับพักเนาะ
เล่นเขาหุ้มเรื่อยเลย เอาอีกแล้ว คนละสองแต้มเท่ากันล่ะ กบไงคือเก่าแล้วครับนี่
อุ้ย เบา ตัวคือสีใหญ่
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ว่าของปลอมเด้อ อุ้ย
อีหลีคักๆ
อีหลีเลย
ตัวกัน
อุ้ย ออก โอ้
โอ้ย
อุ้ย
ของปลอมของ
ของปลอมของแท้ก็เบิ่งบ่ออก อยู่ไสน้อบัดนี้ นั่น
หัวสัก
ไปแล้ว
ไปแล้ว เอามา มา
โอ้ แม่บักใหญ่เลยครับ พูดไปแล้ว ข้างหน้าอีกเทื่อนึง ปลายนิ้ว ปลายนิ้วพุ้นละ ทันอีกบ่
อย่าว่าเด้อ
กำลังว่าอยู่นี่ล่ะ
อุ้ย อุ้ย มันคือสิลุยเร็วแท้
ขึ้นที่ขั้นสัน
ขึ้นที่ตี
เขียดแม่นี่ <laughs> หลบหน้าหลบหลังนั่น นั่นอยู่ใต้ๆ นั่นแหละ คือสิอยู่บ่งวดนี้ ยังบ่ทันอยู่อีก นาย ว่าแล้วเป็นหลังเขียด
อุ้ยตาเนาะ
กำลังสิบอก อันนี้บางอย่างใหญ่เลยครับ สีน้ำตาล แม่เอฟเอฟ ตาเพ็งลงมางานนี้ เปิดแรกเลยครับ เปิดขึ้นเห็นแต่หัวเลย คนละงานญาติกำลังย่างมา ลงมาเปิดขึ้นเห็นหัวเพิ่นเลยครับ ของแท้แล้วบัด บ่ตั๋วคือวังหนึ่งแล้ว <laughs> เปิดขึ้นเห็นหัวเพิ่นเลย
ไม่ตื่นเนาะ
ในดุดลงพอท่วมหลังเพิ่น ตัวงามอยู่ ตัวนี้เหลืองหุ่ยเลย แต้มที่สี่ <laughs>
ใส่ งามจ้ะ
ใส่งามขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ
แม่นจ้ะ นี่ฮูกระปู
แดดก็ฮ้อนหลาย โทรศัพท์เพิ่นก็ถ่ายบ่ได้ครับ เพิ่นฮ้อน <laughs> โทรศัพท์เพิ่นก็อยากเซามีแฮงคือกัน มาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวออกเลาะแล้วบ่หมานน้อยก็หมานหลายแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มที่ห้ามาแล้ว
หมานแล้วพี่น้อง นี่
เต้น ถือลังแห้งเต้นขึ้น
อ้าว
นี่
ห้าแล้วพี่น้อง โอ้ ตาเพ็ง
เฮ้ย โอ้ กึ่งแมบ แมบแล้วนี่ บ่แม่นไงดอก
เนี่ย ลายทำทายเลย
เพิ่นบ่ทันเหี่ยวไข่ตุ่มอยู่พี่น้อง
จริงๆ นะคะ
มา
เลย
จับเลยก็แตกจากหน้า
แตก
แต้มที่ 6 เป็นกบเมบครับ เมบใต้ฟาง ตามมาติดๆ แล้วครับ หกแต้ม
หกแต้มแล้วเนาะ เขียดเฮาก็ได้ป่นใหญ่ อ้าว มาแล้วพี่น้อง ลุ้นต่อไปในกันจ้ะ ว่าสิได้จักแต้มเนาะ มามื้อนี้
มื้อนี้หกแล้ว ทันมื้อวานแล้ว
ก็เลาะไปเรื่อยๆ แล้วเนาะ
สิทำลายสถิติเกินมื้อวานก็ได้บ่ นี่ตัวหนึ่งเมบอยู่นี่ ตัวหนึ่งเข้าใต้นั้น เปิดขึ้นมองนี่เห็นสองเลย นี่เข้าใต้เครื่องตัวหนึ่ง นั่น นั่น นั่น
ขาวกินพูน
ก่อนนี้ได้สองตัวเลยครับ เคลียร์เฟืองแฮงหลาย เหี่ยวแตกแล้ว มันตื่น เหี่ยวแตกหมุนข่วงๆ ล่ะ
แมบนะ
แมบ พุ่น เฟืองก้อนมันใหญ่เห็นบ่น่ะ เคลียร์ขึ้น เหี่ยวแตกแล้ว
โอ้
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนลายแล้ว
เอาเลย
เลย เลย พอดีเต้น
มับ
<laughs> เออ
นี่
แต้มที่ 7 โอ้ แซงมื้อวานแล้ว <laughs> แซงมาแล้วแต้มหนึ่งแล้วครับ เห็นบ่พอเพิ่นนี่เขาจูดเฟืองได้สิบ่ไหม้เพิ่น
เนาะ
อยู่ตื้นปานนี่บ่เข้าไง
เต้นแล้ว ถืกไฟก็ฮ้อน เต้นหนีติเนาะ
หนีทันไคตั๋ว ย่านแต่ไฟคอกก่อน เอา แต้มที่ 7 แล้วครับ
เขาไถหลายแล้วเนาะ
เฮาก็เลาะหม่องเพิ่นบ่ทันไถ ข้างๆ เพิ่นก็ไถไปเรื่อย แม่หนึ่งครับ ปุ๊บ เฮ้ย
แนมซอยข่อยเด้อ อย่าว่าสิหายเด้อ
นั่น อุ้ย
อุ้ย แม่ใหญ่
อุ้ย บ่ทัน
ไถ ไถ
เออ มือกล้องคุมนำก็บ่ทันคือกัน
นี่ ใหญ่เลย
ตรงๆ เลย ตัวนี้รู้มือนั่น นี่ ยันดีครับ ดี
นี่คือแม่เอฟเอฟ
เอฟเอฟ
เจ้าได้จักโต
สาม
ข่อยได้สอง ข่อยใส่ถังละตัวหนึ่ง
หนึ่ง สอง นั่น โอ้
อย่านะ
อีกแล้ว ดูพูดทุน เออ นั่น สาม ได้สามตัว
ถือว่าแดดสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ขนาดเพิ่งเริ่มฮ้อน นั่น คุบ คุบ ลงโซนจ่อย บ่บัด เขียดแต่ละโตนี่เนาะ ละทั้งนั้น อุ้ย เขียดอีโมแม่ แต่ละแม่ซ้ำกบหน่อย
หาย
คุบได้
ก่อนนี้ได้สอง
นั่น ก่อนเพื่องก่อนนี้ได้สองโต โตสอง ท่านบ่เท้า
มือสั่นนี้แล้ว
โอ้ มือสั่นนี้แล้ว สั่นไดเนาะ
สั่นสาม หมานคือเก่าละมื้อนี้พี่น้อง
ต้นๆ คือเก่า
กบเจ็ดแต้ม เขียดอีโมก็มีแต่แม่งามๆ
เขากองเฟืองใหญ่แล้วพี่น้อง
มีต้นใดเนาะบัด โอ้ย ของง่ายแหละครับเพิ่น
นั่น นั่น มีบ่น้อข่อยว่านี่
จนได้พุงลาว
บ่ซั่นก็บ่ทันเพิ่นเนาะ เร็วเอาโพด คุบเลย คุบไว้มันสิดีดหนี
คุบบ่ได้ดอก
นั่น เจ้าสิคุบบ่ได้
บ่เห็นโตมัน
กำถือสิบ่นอนนี่นะ หัว ฮะ คือแม่นแท้วะ พี่ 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 เอ้า ทันอยู่ สิโม ของแท้เพิ่นคุบได้ คุบแล้วก็คุบ คุบแล้วก็คุบ เดี๋ยวคนละหม่องเนาะ เคลียร์ไผเคลียร์มัน ได้จังได้ถ่ายพี่น้อง
บ่ทัน
บ่ทันอีก
เครื่องนะ
ถึงกับหมอกหลุด ได้ลงล่างแล้วพี่น้อง ได้กลับบ้านละ แดดฮ้อนแฮงสู้บ่ไหว สู้ได้ส่ำนี้ก็สุดยอดละ ฮ้อนแฮงนะ เอา
ถือว่าหมานอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้กบเฮาได้ 7 แต้ม เขียดโม่เฮาก็ได้หลายคือเก่าครับ แล้วมันต้นคือเก่า
ได้หลายแฮงคือเก่าแหละมื้อนี้
หมานมาเลาะอ่าวเก่าแล้วครับ
มื้อใดก็แต่หมานเนาะ
เลาะไปเรื่อยๆ มื้อใดเป็นตาเคลียร์เฮาก็ลงเคลียร์ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ประมาณอีกมื้อหนึ่งคือเก่า
แม่น มื้ออื่นเจอกันใหม่นะคะ